สบายดีเจ้าอ้าวเริ่มนะครับทักมาเยอะเลยหลายคนทักมาประธานนะครับ อยากมีรถขี่อยากมีรถใช้ อ่ารถที่แบบว่า เขาเรียกอะไร คือไม่แรงเกินไปนะครับราคาก็จัดไปเลยนะครับไม่อยากถ่ายคลิปนะครับไลฟ์สดให้ดูเลยจะได้มีจะได้ตอบคำถามตอนนั้น
เรียวๆ เรียวๆใช่ไหมพี่
ใช่มันจะได้ตอบคำถามด้วยไง นี่นะครับ ไฟไฟใจเย็นนะไฟนะไฟเจ้าใช่ไหมสี่ประตู X Series ใช่ไหม
ใช่ครับรถปีเดียว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเสียงนิ่มว่ะ
รถปีเดียวครับพี่
เขาเขาแต่งท่อมาเนี่ยเนาะ อ่ะ เก่งสยามกำลังไปอุดร มามา มอดก่อนได้ไหม นี่ โอ้ X Series นะครับ
X Series รุ่นนี้
สำหรับสายซิ่งนะ
ดูครับใหม่ๆเลย และข้างหลังดูครับสวยงามกว้างโอ่งโถง
วันนี้มีพิเศษพิเศษตรงไหนไปไหนแล้วนี่พิเศษคือ ถ้าใครมาสนใจคันนี้หรือว่าแนะนำเพื่อนมา
แค่บอกมา
แค่บอกมารับทันที
โอ้พร้อมจ่ายเลยเหรอ
หนึ่งหมื่นครับ
ครับ
ผมจ่ายเลย
นี่
หมื่นถ้วนครับ
หมื่นถ้วนสบายดีเจ้า
รับไปเลยครับ
อย่าอ่ารอรอรอเก่งสยามด้วยเก่งสยามก็จะมา สี่ประตูสีขาว X Series นะครับ ดาวกี่บาทนะนี่
เจ็ดบาทพี่
ดาวเจ็ดบาทนะครับอุ้ยตัวนี้ เดี๋ยวไฟคุณจะบัง
ทะเบียนสวยด้วยแปดหนึ่งแปด
กล้องผม แม่มีคนทักบอกอยากดูกระบะสี่ประตูพร้อมแต่งซิ่ง
นี่เลย นี่เลย
ก็เลยบอกว่าเอา จอดเต็นท์มาก่อนก่อนทั้งนั้น จอดไล่สดเลย
สวยจริงรถปีเดียว
อันนี้ สวยเนาะ
ใช่ครับ
รถรถปีเดียว
ใช่ครับรถปีหกหกครับ
ดูเข็มไม้ได้ไหม
ได้ครับเปิดดูได้
อ่ะเข็มไม้
อ่าคุณพี่ฟ้าครับขออนุญาตนะครับ
ได้
ขอกุญแจหน่อยคุณไฟ เดี๋ยวผมจะดูเข็มไม้นะครับ เครื่องหนึ่งจุดเก้า เอาสตาร์ทให้ผมหน่อย ขาสตาร์ทมันอยู่ตรงไหน
เปิดที่เกิดเหตุแล้ว
ขาสตาร์ทอยู่ดิ
อาสตาร์ทมาสั้น
อ๋อเอาเดี๋ยวนี้
นี่ครับหนึ่งสองสามสี่หกครับ
ไหนตรงไหน โอ้หมื่นเอาหมื่นกว่า
หมื่นสองครับรถปีเดียว
แสดงว่ารถไม่ค่อยได้เดินทางไกล
ใช่ครับปีเดียวน่าจะยังไม่ทันได้ขับไปไหนไกลก็ โดนยึดแล้ว
อ๋อ
น่าจะเป็นแบบนั้น
ใครสนใจก็ทักมาที่เพจฝ้ายเมฆะได้เลยนะครับ
เอ้ยอย่าไปทักไฟ
ทักเข้ามาเลยแล้ว ผมจะได้
เข็มไม้หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ
เจ้าของเต็นท์มาแล้วครับ
รถ รถปีหกหก
เจ้าของเต็นท์มา
นี่เจ้าของเต็นท์มาเองนะครับ อยู่นี้ได้ข่าวว่าเตรียมมาด้วย
ใช่ครับ
หรือใครแนะนำมาก็ได้รับไปนาที
ใช่ครับหมื่นหนึ่งครับ
อ๋อดาวรถเพียงเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับ สวยมาก
ตรงนี้รีโวกับดีแม็กเข้ามาเยอะมากเลยตอนนี้รีโว
เราแตก
อ๋อ
ดีแม็กผมขายถูกมากเลยนะ
รีโวกับดีแม็ก
รีโวดีแม็กผมเข้ามาประมาณหกเจ็ดสิบคันอ่ะ
ครับ
อยู่
จริงๆหกเจ็ด
อยู่อยู่แถวไหนครับนี่
จอดข้างหน้า
โอ้ข้างหน้า
ไก่
แล้วแล้วคันนี้คันนี้เท่าไหร่ครับคันนี้
นี่รถรถของใครนี่นี่รถของเราไหม
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
คันคันนี้ก็ดาวเจ็ดบาทเหมือนกัน
ใช่ใช่รถเราครับ ฝาพวกอย่างงี้อันนี้ดีแม็กรถเก่า
อันนี้แคป รถแคปเนาะ
เก้าตัวแรก
ไม่ใช่สี่ประตู
พวกนี้ก็ผ่อนประมาณหกพันกว่าบาท
ผ่อนหกพัน
เจ็ดบาทอืม
ไม่ถึงครับเดีย
เหรอ
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ด
ห้าพันเก้า
ครับผมจำไม่ผิดนะคันเนี้ย
เหรอได้แม็กใหม่ยังใหม่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ดีแม็กชมนี่ห้าพันเก้าเองเหรอ
โอ้ตายด่วนเลยครับด่วนเลย
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดครับเดียไม่ถึงหกพันครับ
ปาดเป็นไปได้เหรอแม็กใหม่ยังใหม่ตรงนี้
อ่ะพร้อมยัง
ราคามันเหลือแค่นี้เองเหรอ
พร้อมครับ สวัสดีครับผมฝ้ายเมฆาครับอะไรครับเฮีย
ใช่ครับ
อะไรวะ วุ่นวายเลย
เออ
ไม่เมื่อกี้อะไรครับ
อ่ะห้าพันเก้า
มาดู
ห้าพันเก้าผมหูไม่
เออดีแม็กแคปนี่
หูฟังไม่ผิดนะ
เออ
แม็กใหม่
ยางใหม่ด้วย
ยางใหม่ด้วย
เออ
อู้ยางใหม่ๆ
ห้าพันเก้า ดาวเจ็ดบาทครับด่วนเลยนะฮะแล้ว
เออ
ส่งส่งงวดละห้าพันเก้า
ก็
ใช่
ใช่แล้วก็
นี่ไปถึงหกพัน
เฮียบอกว่าอะไรนะมีรถอะไรเข้ามานะครับ
รีโวกับดีแม็กช่วงนี้รีบเข้ามาเอานะแล้ว ขายถูกก็ต่อรองมาเลยรีโวดีแม็กตอนนี้ผมอยากขายออกเพราะเข้ามาเยอะเพราะว่าผมไปเหมามามันได้ถูกตอนนี้รีโวดีแม็กผมโคตรเยอะเลย
คันครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ
เออ อ่าได้มาหกเจ็ดสิบคันประมาณอาทิตย์เดียว
ครับผม
เหมาเข้ามาหกเจ็ดสิบคันน่ะรีโวดีแม็ก
ด่วนเลยครับด่วนเลย
นะ
นะฮะด่วนเลยนะครับ
มันเนี่ยไม่ดูไหมนี่เพิ่งเข้ามา
ด่วนเลยครับตำรวจด่วนเลย
นี่อย่างนี้อันนี้ก็รถเราไหมนี่ มันเยอะจนผมจำไม่ค่อยได้พวกนี้ก็งวดเจ็ดพันมั้งนี่
โอ้โห
อ๋ออันนี้ก็ยังใหม่อยู่
นี่ของใหม่นี่ all new นี่งวดเจ็ดพัน
ได้เรื่องได้เรื่องนะครับ
อันนี้แม็กเดิมยางเดิมอย่างนี้ครับ
อ่ะถามมาเลยครับเราพร้อมตอบครับ
เออโอ้ล็อกทุกคันไม่ได้เตรียมใช่ไหม
ล็อกทุกคัน
ยังครับเรา
มาไล่สดแบบผมไม่ได้ตั้งตัวเลย
เราเราเตรียม เราเตรียมไว้สองคันครับ
เหรอ
ใช่แต่ว่าที่ประธานฮ่างไลฟ์สดก่อนครับ
โอ้ใจร้อนจังเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ครับเอ่อ
เดี๋ยว
รถขายรถด่วนใช่ไหมนี่
ขายรถด่วนครับอ้าวทักมาที่เพจป้านไปครับได้เลยนะครับสวัสดีครับ
เออ ไหนเตรียมเตรียมไว้สองคันไหน
นี่ดูคันนี้ X Series นี่สวยมาก
เหรออยากให้ดู X Series คันนี้เหรอ
พี่ไว
ครับ
โอ้นี่
ขับรถ
ดูดู
มันของ rare item
ไวมาก แต่ว่า
ดูแล้วครับ
ได้เลยคลิป
เข็มไม้หมื่นหมื่นโลเอง
หมื่นสอง
หมื่นสอง
หายากมาก
รถปีหกหก
ใช่ครับรถใหม่ๆสวยๆนี่
รถปีหกหกวิ่งได้หมื่นโล
อืมทำไมกลิ่นมันหอมห่วยๆเงี้ย
กลิ่นหอมเบาะครับ
มันเป็นกลิ่น
อืม หอมห่วยห่วยเลยอ่ะ
หอมเบาะ
โอ้สีดูดิสีสีอ่องตองเลย
สีขาวอ่องตอง
เห็นไหม
โอ้เสีย
โอ้
ครับผม
ตรงเลยเดี๋ยวกูอยู่อย่างนี้นะ
สีอ่องตองเลยนะ
ไม่ไม่เหลือ
อืม
อุ้ยข้างหลัง
ไม่ดู
ยังเงียบเลย
โอ้โห ดู
นี่นะครับข้างใน
ดูปัดปัดตกพลาสติกตรงไหนไม่มีเงืองออกมาเลยนะ
ไม่มีเงินเลย
เบาะแดงจึงคืงเลย
เออ
เออจึงคือ
เห็นไหม
เอออ่ะด่วนเลยนะครับคันนี้
X Series งวดเท่าไหร่คันนี้งวดเท่าไหร่ครับ
งวดประมาณหมื่นครับผม
อ๋อดาวเจ็ดบาท
อ่า
งวดหมื่นถ้าอยากส่งงวดน้อยก็เพิ่มเงินดาว
อ่า
ถูกต้องเงินสดเท่าไหร่นี่
เงินสดไม่
เงินสดอยู่
ไม่ถึงเจ็ดแสน
หกแสนกว่าบาทหรือเปล่าหกแสน
นะ
หกสามแต่หกสามเก้าประมาณนั้นครับ
ต้นต้น หกสามเก้าโอ้ถ้ารถถ้าวิ่งหมื่นกว่าโลถ้าขายหกสามเก้า
หกสามเก้า
ไม่ค่อยมีกำไร
อืม
ยังไงก็ไม่ค่อยมีกำไรผมว่าเป็นรถเอามาขายทำคอนเทนต์นี่หว่า
ด่วนครับต้องการเจ้าของ โอ้โห
ใช่ครับรถปีเดียว
รถ รถรุ่นนี้ต้องเอาขายทำคอนเทนต์
เอา งั้นก็ทุบเล่นเลยประธานเรา
ถ้าขายแค่หกสามเก้ารถปีเดียววิ่งหมื่นโลเขาว่าซื้อกันเกือบหกแสนแล้วจริงๆนะราคาตลาดนะ
ถ้างั้น ถ้า ผมเอากระบะผมมา turn ได้ไหมเฮีย
ได้มันก็ไม่บนนี่
เห็นไหมเพราะ
เออ
ไม่ใช่ turn อย่างนั้น
ไม่คนละ turn คนละ turn
คนละ turn
เอาเหรอ
อ่าท่านนี้ตลกไปเรื่อย
ยังไงนี่
คนละ turn อ่ะอันนี้ก็อันนี้ฟอร์จูนก็ใช่ไหม
นะเรา
ไม่ใช่รถเราไหมนี่
ครับผมเราหมดครับขายครับขายหมด
อ๋อไม่ได้ไม่แน่ใจครับมัน
รถรถลูกค้าหรือเปล่า
ขาย
ขับสี่นะนี่ขับเคลื่อนสี่
รถเราแหละ รถเราเลยนะ
ถ้าถ้ารถลูกค้านี่รถเราอีคิวดี
อ๋อถ้ารถเราอันนี้รถบัตรนี่อันนี้ตัวนี้ขับสี่ด้วย
เออ อุ้ยอันนี้ขับสี่
ที อาร์ ดี ด้วย
โอ้
อัน
ขับสี่
เทียดิ
นี้เพิ่งซื้อเมื่อเช้านี่หว่าจำได้แล้วเพิ่งซื้อเขามาขายหน้าร้านเมื่อเช้าขายไม่ถึงล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าแสน
อ๋อมันถึงร้าน
เก้าหมื่นเก้าพัน ที อาร์ ดี ด้วยนะ
ฮะ
แล้วตำรวจไม่จับเหรอเขาขับสี่เขาให้ขับคนเดียวนะรถนะ
ไม่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ๋อครับ
ดู Black Top ด้วยนะนี่ดูภายในดิ โคตรสวยเล้ย
โอ เก้าแสนหมดเฮีย
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันไม่ถึงล้านได้ four wheel ด้วยนะ
เก้าแสนโฟวิวด้วยขับสี่
เออ ทีอาร์ ดี ด้วยนะมือหนึ่งไม่ใช่ล้านเจ็ดล้านแปดอยู่เหรอ
ครอบครัวเนาะ รถตู้มีไหมเขาถามรถตู้
ถึงอยู่ครับ รถตู้มีครับผม
คันนี้สดเท่าไหร่นะเขาถามสด
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้านนะครับขับสี่นะครับ โอ้โห
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันพอรถป้ายอุดรนี่
ครอบครัวนะระบบ
นี่เห็นไหม ที อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์
ซิกมาโฟคือสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ตอนประธานซื้อนั้นซื้อมือหนึ่งมาซื้อเท่าไหร่ใช่โฟไหม
ล้านเจ็ดครับ โฟโฟครับ
four wheel ไหม โฟเหมือนกันแต่ไม่ใช่
ครับ
ที อาร์ ดี
ไม่ใช่ครับ
โอ้แล้วถ้า ที อาร์ ดี มันจะล้านเท่าไหร่นี่มือหนึ่ง ถ้า ทีอาร์
น่า
ดี ด้วยนี่ไม่ใช่ล้านแปดล้านเก้าอยู่เหรอ
ทีอาร์ดีน่าจะล้านแปดครับ ครับผม
อ่าดูดูหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงร้าน
เกือบครึ่งเลย
ถ้าตัดสินใจถ้ามาเห็นคันนี้ก่อนซื้อคันนั้นแต่ประธาน
เอาคันนี้เลยครับ
จริงไหม
ครับผมราคาเก้าแสนตอนนี้
เออ
งวดก็จะหมดแล้วป่ะเนี่ย
ใช่หายไปเกือบครึ่งหนึ่งก็จะหมดแล้ว
แสดงว่าต้องเอามา turn
เออ
เอามา turn มันจะไม่ไหวแล้ว
เชิญไม่ไหว
โอ้โหอันนี้ข้างหลังรถ
วันนี้ดำด้านหมดนี่เฮ้ยสำเนียงสวย
อ่ะครับ Black Top Black Top
เลย แบ็คท็อป
Black Top ตัวพิเศษ
ยังสวยเลย
เห็นหน้าหน้าตาเหมือนเสียดายจริงนะไม่ใช่หน้าเสียดายคอนเทนต์นะหน้าแบบโอ้แม่งเอ้ยกูน่าจะเอาอันนี้นะ
ไม่ได้ อันนี้มันกันหกแสนหมด
เอา เออหกแสนใหม่แปดแสนรถแค่ปีเดียววิ่งหมื่นโลมันประหยัดไปเท่านี้
รถของผม แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันรถคันนั้นน่ะ
แปดแสนอ๋อมาด้า
ครับ
พอเป็นมือสองแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
มือสองเหลือว่าห้าแสน
ผมขายสี่แสนกว่ายังขายไม่
ขายไม่ได้รู้งี้ผมมาเอามือสองดีกว่า
เออไม่
ใจร้อน
ถ้ามือหนึ่งก็ดีมือสองก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดแล้วก็ซื้อมือสองก็ได้เออต้องมาซื้อใหม่ๆอย่างนี้เอามันก็ประหยัดไปประมาณสองแสนใช่ไหมล่ะ
โอ้ถ้ามาขี่ตัวนี้ก็เท่แล้วทีนี้
อืม
นี่ก็เท่แล้ว
อืม
เสียดายนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เต็นท์มังกรนะครับรุ่นสนใจรุ่นไหนนะมี รถเก๋งก็มีนะครับ กระบะรถคอกนะครับ รถตู้รถ พี พี วี นะครับ มีครบเลยนะครับมีทั้งหมด
รถเยอะๆมันอยู่ข้างนอกนู่น
เก้าสาขานะครับ ทักไปที่เพจประธานฮ่างหรือเพจมังกรชาแนลก็ได้นะครับผม น้ำ
มีคันห้าแสนบาทไหมครับ
ฮะ
คันห้าแสนบาท
มีห้าแสนมีไหมครับ เอากระบะหรือเอารถอะไร
มีเริ่มตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้าน
มี
มีมาเลือกเลยครับ
มีเริ่มต้นจากหลักหมื่นถึงละ
เอาห้าแสนทำไมคันนี้สามแสนกว่าเอง
นี่คันนี้สามแสน
เนี่ยที่ที่ผ่อนไม่ถึงหกพันครับเต็มสามแสนกว่าแต่ว่า
สามแสนต้นๆตัวนี้
คันนี้ราคาสามแสน ราคาผ่อนไม่ถึงหกพัน
ว่า ถ้าเอาแม็กเดิมไม่ถึงสามแสน ถ้าถ้าอยากได้แม็กเดิมสลับแม็กออกเพราะแม็กกับยางผมก็มันสองหมื่น
อืม ครับ
อ่าออกถ้าว่าโอ้ไม่ชอบอยากได้แม็กเดิม
ครับ
แล้วก็ยางเออครับ
สลับให้
ไม่ถึงสามแสนให้
ครับโอ
อ่าเห็นไหม้ อันนี้มันมันมันได้แม็กกับยางด้วยนะราคาสามแสนต้นๆเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าผ่อนเดือนละหกพันก็เก็บตังค์วันละสองร้อย
ถูกต้องครับ
เก็บตังค์วันละสองร้อย
อ่าแค่นั้นเอง
ได้ละ
อืม
สาม
เดี๋ยวตอนเย็นว่ากันอีกทีไหม
โอเคได้ครับผม
มันแดด
ยังไงก็ สนใจรุ่นไหนก็ทักข้อความไว้ครับ
เออทักข้อความไปก่อน
สบายดี
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูเดี๋ยวส่งลิงก์ใต้ใต้คอมเมนต์ให้ดู